สวัสดีครับนี่อยู่ผม champ300 นะกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เราอยู่กับรถหนึ่งคันที่มีเอกลักษณ์ส่วนตัวสูงนะครับและมีความน่ารักอยู่ในตัวด้วยเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า Volks The New Beetle นะครับเครื่อง 2.0 ตัวรถปี 0304 รถแท้ออกจากศูนย์นะครับรถคันนี้สีเดิมเป็นสีขาวแต่คันนี้ทำสีใหม่เป็นเทาลัมโบกินี่นะครับเป็นสีเทาตุ่นๆแบบนี้นะครับภายในแล้วก็ชุดแต่ง character รอบคันคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 499,000 บาท พร้อม warranty และแคมเปญต่างๆนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 400,000 อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูโดยรอบของรถคันนี้นะครับเป็นสีเทาลัมโบกินี่สีเทาจะเป็นออกตุ่นๆหน่อยนะครับรถคันนี้เพิ่งเข้ามาความสกปรกก็ยังมีอยู่มาพร้อมกับล้อแม็กลาย CE 28 นะครับพร้อมยางสภาพพร้อมใช้นะครับแต่ที่สำคัญของรถคันนี้มีชุดแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังนะครับเป็นชุดแต่ง character รอบคันนะครับตรงรุ่นของ New Beetle ตัวนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูในโซนของภายในดีกว่าภายในมีการตกแต่งนะครับเป็นภายใน diamond cut นะครับซึ่งเป็นการตกแต่งเป็นดำด้ายแดงแล้วก็หนังสีแดงด้ายดำนะครับพวงมาลัยมีเย็บเป็นสีแดง two-tone กับดำบอลนะครับแล้วก็วิทยุเป็น JVC นะครับสามารถเล่น CD ธรรมดา MP3 ได้นะครับคันนี้เราเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนโลนะครับก็โดยรวมของรถก็เดิมๆมีการตกแต่งนู่นนี่นั่นนะครับแต่บอกเลยว่ารถคันนี้ก็สภาพโดยรวมพอใช้ได้นะไม่ถึงกับแบบสวยที่สุดหรืออะไรก็ที่สุดเพราะรถมันเคยมีการตกแต่งมาแล้วแต่รถมีการตกแต่งสามารถให้สมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้นะครับภายในไม่มีกรอบและแตกนะครับเพราะว่าเก็บมาหมดแล้วซึ่งรถรุ่นนี้ในยุคนั้นเนี่ยเป็นรถที่รักโลกใช้พวกวัสดุรีไซเคิลพอถึงระยะเวลา5 ปี 10 ปีแม่งก็แตกหมดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูโซนของด้านหลังกันนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับตัวดิฟอัพอะไรทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับโช้คอัพนะครับแล้วก็แม็กไลท์ต่างๆอยู่ครบหมดก็รถคันนี้มีการแกะตัวรถมาทั้งหมดเพราะมีการเก็บสีนะครับรถใครหาสภาพเดิมๆเลี้ยวซ้ายไปเลยครับไม่ต้องมาซื้อคันนี้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้รถแต่งแล้วมีการเป็นความ unique ส่วนตัวสูงเลยเป็นแบบว่ารถที่แบบมี character ลองมาดูรถคันนี้นะครับผมเนี่ยบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับแต่มีการตกแต่งถอดชิ้นส่วนต่างๆเปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในโซนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูในห้องเครื่องกันดีกว่าว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างพวกโลโก้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับห้องเครื่องเนี่ยก็ยังเป็นห้องเครื่องเดิมอยู่ซึ่งบ่งบอกความเดิมของรถนะฮะสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ซอกห้องเครื่องต่างๆอยู่ครบเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะครับคันนี้เป็นเครื่องแบบ 2,000 เบนซินนะครับก็พวกโลโก้ยนต์ตะกรุดกิจต่างๆอยู่ครบหมดความสกปรกอะไรก็ยังมีให้เห็นก็สภาพประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับรถคันนี้เป็น The Volks The New Beetle นะครับเครื่อง 2.0 ปีรถ 0304 รถแท้มีการตกแต่งใหม่มูลค่าไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นภายในสีภายนอกชุดแต่ง character ซื้อวันนี้นะครับฟรี warranty 1 ปีถึง 10,000 กิโลเครื่องเกียร์และส่วนควบ ECU ต่างๆพร้อม slide on ฟรี 24 ชั่วโมงนะครับแถมการ coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องและเรายังการันตีตัวรถคันนี้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อนะครับทางเรายินดีซื้อคืนในจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก 200,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อเลยนะครับ 0852504444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 2504444 หรือ Line Official ของ Showroom นะครับ @300_Garagelife มีด้านหน้าก่อนจากวันนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง Channel YouTube นี้ด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ champ300 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าอยากหารถเดิมๆไปซื้อที่อื่นเลยครับ แต่ถ้าอยากได้รถแต่งที่มี character มาลองมาดูคันนี้ก่อนเผื่อชอบแล้วมาหวดไปเลยนะครับ